เอ้า
เออ
หนึ่งเซตคืออะไร
มันเล่นห้าวินเพื่อนมามามาเล่นห้าวินจ้ะคุย
อะไรห้า win เองเหรอ
ไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าห้าวินไงเพื่อนเราไม่รู้ห้าวินไงเพื่อนจริงปะ
มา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 
เลยเลยเลย
มามาไม้ไม้ ปั๊บ
เออ
โดนลมนะ
ปั๊บ
สวยพี่แจ๊ค
กูตาย
อ้าว
ปั๊บ
โอ้ข่วยโดนบูทหลังไอ้
พี่ดับ
ไอ้ดาบอย่างกากอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยคนมันเยอะเพื่อนมันปิง เดี๋ยวปรับ setting แล้วเพื่อน เย็ดปรับ setting อะเย็ดตึงว่ะเย็ด เฮ้ยมึงรอก่อนดิเฮียมึงรีบอะข่วย
ลองเดี๋ยวเนี่ยกูตีน้องอยู่นี่ไงก็ลองอยู่นี่ไงกากเอ้ย
มามาหนึ่งศูนย์แล้วฮะ ดูดูดูที่นี่โดน โดนกู
ดาบดาบไปคนเดียวเลยเหรอ
ปั๊บ
สวย
ดู ดูไปหนึ่ง
สวย
ตาย
สวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวชิว พี่ดับลุมพี่ดับลุมพี่พี่ดับลุมพี่ดับลุมพี่ดับลุมพี่ดับ
หนึ่งหนึ่งกูยังได้ที่นี่ ปั๊บ
พี่ดับลุม พี่ดับลุม
ปั๊บ
พี่ดับลุม
ไปเลยเดี๋ยว
เอ้า
พี่ดับเหลือยังไม่ตายพี่พี่ดับยังไม่ตาย
เอ้าใช่เหรอ
วิ่งไม่ได้พี่ดับ
ตาย
เอาแล้วเมื่อกี้ใครตายวะ
ล้ม
เขาล้มไม่เฉยพี่
อ๋อชิวๆแค่เหลือพี่ก็รู้แล้วว่าชนะ ดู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  stamina กูหมดแต่กูก็ยัง run อยู่ปั๊บ ปั๊บ
เดี๋ยวดิ
ตาย
ดู
สอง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 คนเฮ้ยคนเยอะกว่าคนนำคนนำหนึ่งคน
อุ้ย ปั๊บ
เธอเธอไปเล่นมุมไม้เถอะ
ไปพี่
ไปฉลามเลย สวย
สวยจังหวะเทศดับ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 
อุ้ย อุ้ย
สวย นำแล้วนำแล้วดับนำแล้วนำแล้วนำแล้วชิวชิวชิวดับชิวชิวเพื่อนชิว
อ้าว
โอเคว่าเป็นตัวแทงใช่ปะ
กูตายได้ไงวะ
ถ้าเปรียบเหมือนในฮอนมึงเป็นไทนี่เหรอเพื่อน เห็นปะ
เย้ ไฮนี่อ่ะเพื่อน ไฮนี่มันคือไปปอเพื่อน
ในตัวต้นไม้อะเพื่อนในตัวต้นไม้ตามอะเพื่อนกันกาก ตัวลุมละ
ดูดูปั๊บ
เธอสวยขายได้หน่อยพี่พี่พี่สไลด์หมดนะ
ปั๊บ
ตาย
ดูดูดูโป๊ะ
อุ้ยโดน damage
ตาย
คนคนน้อยนะเอ้ยคนมัน
สวย หนึ่ง หนึ่งหัว
ปั๊บ
หนึ่งสวยเฮ้ยพี่ดับ
กูตายดับหันไปตีหันไปตีสวย
ปั๊บ
สวย
สวยดับหัวแข็งจัดดับ
เฮ้ยแข็งโป๊ก หัวเอ้ย
เอ้ากูเอ้า
แจ็คกี้เก้าอาโอนาวแจ็คกี้เก้าอาโอนาว
ตัวบาลามตัวบาลามภาพไม่ตรงศพไง
ชิวๆเพื่อน นี่คือกูเล่นไม่เป็นไงถ้ากูเล่นเป็นนี่เรียบร้อย
จริงเพื่อนอันนี้จริงไหม สองเท่าเพื่อนสองเท่าดับมาเอาดีเพื่อน
ป่วยมันควักอาวุธช้าไอ้เหี้ยเดินไปวิ่งติ
ตายหนึ่ง
ตายตายทีเดียวทีเดียวเถอะ
ตายสอง
โทษน้อง
โป๊ะ
ตาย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 
สวย
เล่นไม้นู่นไปเล่นไม้เธอเธอมาลุมไม้เถอะ
ปั๊บ เอ้า
ตาย
อุ้ยสวยจัด
ไอ้แจ็คก็เล่นไอ้ไอ้แจ็คก็เล่นเป็นเหมือนกันนี่หว่าห่วย เยสแจ็คไม่ใช่ไอดอลอ่ะ
เย่
เย้
เย่
ตัวควักกูโคตรช้าตัวกูอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเสี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยดูดิเอ้า
ทำไรอ่ะเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ควักอาวุธนี่หว่า ปั๊บไอ้เหี้ยนี่ตายโอ้ยเหี้ยโคตรปิงอ่ะคืออะไรวะไม่เข้าใจ
ตาย
โทษโทษ
ตาย
สวย
ตัวโคตรลำอะตัวกูอะ
นี่มันลำหรือว่ามันปิงวะเหี้ยทำไมมัน ไม่รู้เรื่องเลยวะ
ลำล
มึงกดมาแล้วมึงก็กดเลขหนึ่งเดดาเวลาควักอาวุธอะ เวลาตอนเกิดมึงกดเลขอาวุธมึงอะ
ดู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 
เฮ้ย
ปั๊บ เฮ้ย เอ้าเนี่ยไอ้เหี้ยกูโคตรปิงเลย
โอ้โหกูโดนลุม damage ยับจัดเลยสามตัวลุมไอ้เหี้ยทำไรดับ
ฮะ มันแหลกอ่ะเพื่อน แหลกอืมเพื่อนมันแหลกอ่ะดูขวางอาวุธไม่ติด อ่ะเดี๋ยวกูเข้าให้ดูไอ้ที่นี่คือเดินมาปุ๊บโดนโดนเลยนี่ปุ๊บปุ๊บดู ปั๊บ
อุ้ยเอ้าตายสอง
ปั๊บ
สวยเฮ้ย ชิวพี่ดับชิวพี่ดับหวด
ปั๊บ
ตาย
เฮ้ย
ปั๊บ
หวด หวด
ปั๊บ
สวยสวย
ปั๊บ
ำหัวตัวเหลืองไอ้ดับดับหัวตัวเหลืองอะหัวหัวเหลืองอะหัวเหลืองดับเอาหัวเหลืองเอาหัวเหลืองเอาหัวเหลืองดับ
เฮ้ย
ตาย
ปั๊บ
สวยเฮ้ยเย็
เย็ดมา combo อ่ะ
ด
combo อ่ะ combo อ่ะ
เฮีย
combo อ่ะ
คนละหัวเลยว่ะหันหน้าเหมือนกันด้วย
บอกแล้วให้เอาตัวเหลือง
ชิวๆไม่คิดอะไร จริงเพื่อนนายแม่งรู้มุมจัดอะเพื่อนเย็ด
แผลเบื่อสั่งแผลเบื่อ
จริงปะ
เบื่อ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวแล้วมาเดี๋ยว
นายแม่งไม้นำวิถีจัดอะเอ้ยดูดูดูที่นี่ที่นี่วิ่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
โอเค
เดี๋ยวทีเดียวเถอะ
ปั๊บ
เฮ้ย
โดนเทโดนเทโดนเท
ปั๊บ อุ้ย
ไหวพี่ดับไหว
เฮียดับตัวเซ
ไอ้เหี้ยทำไม ไม่กูโดน block attack กูโดน
โอ้
block attack เมื่อกี้กูกดติ๊กบารัว
โอ้ยกาก เฮียมึงกากไว้ด่าพี่
เท่าไหร่แล้วเพื่อนเรานำเนี่ย
เราชนะไปเซตหนึ่งแล้วไง
ตอนนี้เราโดนหนึ่งศูนย์หรอ
หนึ่งเท่า
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้า จบแล้วเหรอหรือว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งศูนย์เนี่ย
ปั๊บ ปั๊บ
เฮ้ยกูโดนไอ้สัตว์
เอามีดดิพี่มีดตายมีดตาย
ปั๊บ
ตายตาย
โอ้ยกูโดนโอ้ยกูโดน motherfuck motherfuck
เฮ้ยโดอีโม
What the fuck
motherfuck it จังหวัดกูมันตะดูไซดูลามไปเด็กเคียนี่ยูเคตัดไม้อยู่ค่ะเย
ทีเดียวเลย็
ด ปั๊บ ปั๊บ ชับ
จบ
ตัดได้ขาเลยชับชับชับเดี๋ยวดูดูดูสไตล์นี่นี่
โคตรล้ำอ่ะเรื่องโคตรล้ำล้ำจัดน้อง
ตัวลำนะตัวลำนะเตะแทงแทงยัด
นี่ นี
เห็นมาสวย
่
คัดไปเลยคัดคัดคัด
ชิวนะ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 
ไปคัดไปน้องคัดไป
นี่ นี่
สวย
มาเตะส่งมาเตะ
เฮีย
สวย
ส่งทีเดียวทีเดียวเถอะ
เขาก็โหดเหมือนกันนะเว้ย
สวย
สวย
ตัวเดียวเถอะ
หนึ่งไปหนึ่งหนึ่งไปใจเย็นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็นน้องสวยไม่เป็นไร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 
แต่ว่ากูตาดูไซดูลาเป็นเด็กเฮียยูเคตัดไม้อยู่
สวย
ไหน
เฮ้ยโหดจังวะ
<laughs> ใครเป็นเหมือนมึงไอ้เหี้ยกาก
เฮ้ยถ้าเป็นผมก็ได้อยู่โอเคสามหนึ่งชิวๆ
ฮะ
เฮ้ยโทษเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
โทษเพื่อน
มด ปวกแดกไม้เหรอหรืออะไรเมื่อกี้ไอ้เหี้ย สวย
ไม่ใช่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยปิงขึ้นปิงขึ้นเอ้ยเอ้ยจังหวะดีเลยจังหวะลำเลย
ตายเฮ้ย
ปั๊บ เอ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนเทโดนเทอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอึบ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 
ตัวลำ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 มาไอ้แจ๊คมึงตีเลยตัวลำเดี๋ยวกูบอกมึงเล่นเลยมึงเล่นมั่วๆภาพมึงไม่ตรงติดลำลำลำอยู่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 หายลำละ
อึบ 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 ตาย
ลำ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 ตีเลยตีเลยมันไม่โดนหัวหรอกตีสวย
ตาย
เรียกผมยาวหนึ่งพี่
ตาย
หายลำนะหายลำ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  บอกถ้ากูบอกลำมึง
ตายเฮ้ย
ไม่ลำนะ
เอ้าตายปะ
อ่ะ
เฮียแม่งไม่ตายได้ไงวะจังหวะเมื่อกี้
ไม่มึงตายเร็วเกินไอ้ดับ
ปั๊บปะ
ห่วย ไม่มึงต้องยืนคู่กูดิไม้อะเพื่อน
เว้ย กูแหลกอ่ะกูปิงอ่ะไอ้เหี้ยคนมันเยอะไอ้เหี้ยโอ้ยกูทำไงอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ย
<laughs>
ดูดูกูจริงกูจริงกูไม่อันนี้คือ
บายดับ
เยสเยสมาว่ะ
กูเอาจริงละ ปั๊บนี่นี่นี่คือคือหนึ่งหัวเลย ปั๊บ ปั๊บนี่หนึ่งหัวเลย โอ้ยอะไรวะ
โทษ โอ้
เฮ้ย
ตาย
โทษโทษโทษน้องโทษ
อ่ะ ดาวทำไรอ่ะเพื่อน
เอางี้ เอางี้เดี๋ยวกูเอาจริงแป๊บนึงขอดูบุหรี่จุดบุหรี่ครับ
ได้แบบไม่เราโดนสามหนึ่งอ่ะเพื่อนโอ้จริงเหรอดิ
เอาจริงเอาจริง เดี๋ยวว่าที่กูตาดูไซดูลาม
เฮ้ยพี่ดับพี่พี่เข้าพี่เข้าล่างแล้วเหรอ
เด็กเฮียที่ยูเคตัดไม้ยูคาโป๊ะนี่ดูปุ๊บ ปั๊บ
ตาย
ปั๊บ
ตาย
อะไรวะเฮียภาพมันไม่ตรงอ่ะกูโดนใครตีเนี่ยโอ้ควยโดยแจ็คตีเฮียเอ้ยอย่า ใช่ไม่ใช่ เกือบเกือบละ
ตาย ตายเฮ้ยไม่ตาย กูจะตายฮึบฮึบโอ้ย เก็บตัวนี้ก่อนเก็บสวยเก็บตัวนี้ก่อนสวย <laughs> สวย
แจ็คกี้ก้าวตาดาง
ค่อยค่อยต้องรีบ
สวย
หน่วงนะ ทำได้
เหี้ยใครไม่ยืนวะเหี้ย
player ไอสัตว์แม่งยืนทำไมวะเฮียเอ้ยบอก
กูยืน
มึงเล่นกากไอ้ดาบโดนสี่หนึ่งเนี่ยเพื่อนโอ้อายชิบหาย
มัน โอ้ยเฮียมึงตีหัวกูอ่ะไอ้โง่มึงตีแต่กูเนี่ยไอ้เฮีย
เว้ย
สัตว์
มึงวิ่งไก่มึงวิ่งไก่เดี๋ยวอาเธอร์ไปมึงวิ่งไก่อาเธอร์ไปนั่นแหละ
ดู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 ถ้าไม่วิ่งกับมึงยังไงกูก็ชนะ
เออ หลังเข้าพี่ขัดให้น้องเอ้ยขัดไม่ได้วะ
ปั๊บ
กูตายดับป่วยสไลด์ไม่ทัน
ปั๊บดู
สวยดับสวยดับอีกดับ
เฮ้ยพี่ดับไหว
ปั๊บ ดู
สวยดับตัวเดียวดับ
ดับไหว
ดับ
ดับไหว
โอ้ยโทษ
อะไรเออ
ดับไหวสว ย
ไม่กูฆ่าไปสามไรโง่ไอ้เหี้ยไม้กาก
สวย สวยสว ย
กูตีไปสามตัวแล้วไอ้เหี้ยแจ็ค
สองสี่สองสี่
เหี้ยไก่หยอกเพื่อน
สองสี่สองสี่เพื่อนสองสี่สองสี่สองสี่ไม่เดี๋ยว
คิวเพื่อน ทอนได้เพื่อน
เดี๋ยวตบหมดแก๊งเลยเพื่อนใช่ปะดับ
นะครับเดี๋ยวเราทอนได้เพื่อนชิว
ได้เพื่อน
จริงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมดเลย
เฮ้ยโทษน้อง
ไหวพี่ชิวชิว
กูตายอะไรอ่ะ
มาลุมนะเธอ
เราเจ็บพี่
พี่ครับพี่พี่จบพี่เจ็บ
ๆเฮ้ย
โดนว่ะ
ดูดู
ดับเข้าสวย
โอ้โห โอ้
โอ้จบ
โอ้ย
จบจบเจ้าไม่เล่าเหลือ
มากลัวจริงกลัวจริงไอ้สัตว์ยึดแม่ล้อละ
ไอ้สัตว์
กลัวจริงแล้วเพื่อนไม่มีผิดหวัง
เอาเลยเพื่อน
นั่นแหละ
มา ดับมา
เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาจริงไงเพื่อนผมเอาจริงนะเดี๋ยวดูดู ปั๊บเนี่ย ไม้เดียว
ตาย
ปั๊บ ปั๊บ
เจ็บมากพี่แจ็ค
ตาย
โป๊ะ
สวย
ปึ๊บ
พี่ไปจะไปครับ
สวย
โป๊ะ
สวย
กูตายกูตาย
โป๊ะ
สว
อะไร
ย
อ่ะ
อะไร
เฮียเฮียดาวได้อย่างกะ
ก็กูตีได้ก็กูตีได้ทำไม
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
ทำไม
แจ็คกี้ก้าวตาดาง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน โอเค
จริงเพื่อน
โอเคเพื่อนได้มา
ได้อยู่เพื่อนดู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  ปั๊บ ปั๊บ
เจ็บระวัง
อุ้ยกูโดนบล็อกกูโดนบล็อกโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยนี่
เฮ้ยเธอ
โอ้โห
แจ็คเล่นเป็นปะเนี่ย
ไม่มึงตายก่อนกูนะไอสัตว์
เธอพี่คานนะ
ไม่กู เบ็ดไงเบ็ดอะเบ็ดอะเข้าใจเข้าใจคำว่าเบ็ดปะเบ็ดอะเพื่อนเคยเล่น
ผมตายผมตาย โดนลุม
เลือนหมด
วาโลปะ
หนึ่งเท่าเพื่อนดับหนึ่งเท่าแล้วเพื่อนเอาดีเอาดีดี
มันคือการเบ็ดเพื่อน
เล่นดีดีดีเฮีย
ไอ้แจ็คเพื่อนเราดีๆ เฮียเดี๋ยวแพ้เว้ย
เอาเธอเล่นไม้น้องเธอเล่นไม้เนี่ย
ได้พี่ได้มามามาพี่มา
ไม้แบกดิน้องไม้แบกพี่ดิ หวยเล่นกับยี่ดับหน่อยดิหวยกระจอก
ปั๊บดู
หวยจิมก็ไม่ไหว
อุ้ยกูโดนกูโดนบล็อก attack อีกแล้ว ปั๊บดู
มาก
ปั๊บ
ตายหนึ่ง ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กูล่อขวยมาดิเห็นปะพอกูเล่นมีดปุ๊บอะเธอแบกเลยมาน้องจริงปะ
<laughs> อ้าวพี่บอกว่าพอเล่นมีก็ไม่ไหวไม่เหรอพี่พี่ต้องพูดกันไม่เหรอ
เออเอา เอาโอเคพี่พูดผิดไปหน่อย
ดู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  โป๊ะ โอ้ เต็มคาราเบลเก็บเวล
กูล่อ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 
เสื้อขาวนี่พวกใครเนี่ย
สวยสวยสวย สวยหมดหมดเหลือตัวเดียวตัวเดียว
เหลืออีกตัวหนึ่งพี่เหลือไม้พี่
ตัวเดียววะ
กูเอง
เล่นกันเลย สวยสวย
ตาย
สวย
แจ็คก็เล่นเป็นนี่หว่า นึกว่าเล่นโง่มาตลอดเลย
โอ้โหโดนเล้าอีกแล้วข่วย
หุบปากดิเดี๋ยวกูลูกลงเพจนะไอสัตว์
หยอกเพื่อนแจ็ค เฮ้ยอยากเพื่อนแจ็ค เย็นเพื่อน ตลกเขาไม่เล่นกันถึงตายแล้วเว้ยเย็ดดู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 โป๊ะหนึ่งหัว เอ้า โดนอีโมได้ไง ไอ้แจ็คทำไมกูโดนอีโมวะเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวว่าจะไปโปรลีกซีซั่นหน้าละ
สวยเอ้ยไม่ตายเข้าหัวไม่ตายเฉยเหี้ยโอ้โหอาเธอร์หลังลำอ่ะ เฮ้ยลำจัดเอ้ยเอ้ย
โอ้ยเฮียเจสโคตรโหดอ่ะ
เอ้ยสวย เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีเพื่อนเจส
โหดดีเพื่อน
โหดกว่าไอ้แจ็คเยอะเพื่อน
ปล่อยใจดิ ปล่อยใจโชว์ดิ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 โดนมาดิเพื่อนกูไวจัดเพื่อนกูไวจัดเพื่อน
ลบลบลบ ลบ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 
แกไปเจอไปเจอ
กูไวจัดเพื่อนกูไวจัดเพื่อนกูไวจัด
โคตรลำตัวมึงอ่ะ
มาดิ
คุย
มาดิมาดิ
เพื่อนกูไวจัดรู้จักทิ้งใหม่ป่ะทิ้งใหม่ทิ้งใหม่รู้จักทิ้งใหม่ป่ะรู้จักทิ้งใหม่ป่ะไอ้เหี้ยรู้จักทิ้งใหม่ป่ะคุยรู้จักทิ้งใหม่ป่ะรู้จักทิ้งใหม่ป่ะทิ้งใหม่ทิ้งใหม่รู้จักทิ้งใหม่ป่ะทิ้งใหม่อ่ะอ่ะ
มาดิ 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 มาดิ
ไอ้เหี้ยอีกคนนึงก็พูดมากชิบหายไอ้เหี้ยอีกคนนึงก็เมมอยู่ไอ้คุยอย่าเพื่อน
เอ้ย
โหดจังวะ
คือ
เพื่อนพระจัดเพื่อน
เอาดีๆโหดไป
โอ้ไอเธอมันโหดจัดอะ
ผมก็โหด
โหดจริงไอ้ยวะเปิดดิไป
ปั๊บ
เฮ้ยโดนเขต
กูโดนบล็อก โดนบล็อก attack
ทีมให้เธอขัดให้ตีไปตีไปสวย
ไป
ปั๊บ
อ่ะ
ปั๊บ
ตีไปสวย
ไป
สวยไม่ไหวเฮียเขื่อนไม่ไหว
โอ้โห
เจ เค แม่งไม่ไหวเขื่อน
เราโดนเหรอ
เราชนะเพื่อนเราชนะเพื่อน สองเซตเท่าเพื่อนได้สองเซตเท่าเพื่อนชนะสองเพื่อนมันก็สองเพื่อน
เจ้าเจ้าเจ้าเพื่อนเจ้า เฮ้ยเฮียอีโมไม่ทันเลยสัตว์เหลือน
โอ้ยไอ้เหี้ยงงหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยเธอ โดนปะ
ไหวพี่เจนไหว
งงหมดแล้วเนี่ย
ชิวเลยงี้ชิวเลยงี้ชิวเลยงี้ชิวเลย
มันยืนให้บนมันยืนให้บนเออโอเค
อ้าว ไหลหมด
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งน้ำใหม่น้ำใหม่น้ำใหม่เซตสามเซตสามดาวเซตสามเอ้ยเซตที่ห้าเซตที่ห้าเพื่อนเซตที่ห้าเซตที่ห้าเพื่อนเซตที่ห้า
เอาดี เพื่อน
เซตที่ห้าเซตที่ห้าพี่ดับ
ผมผมไหวไอ้เหี้ยแต่ความอาวุธช้าเนี่ยโอ้เบื่อว่ะ
ได้พี่ โอ้ยโดนไม้บัม
กูโดนบล็อก attack อีกละ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยพี่ดับเย็นเฮ้ยพี่ดับงานคัดงานคัด
เฮ้ยดับ ดับ ดับเฮ้ยดับ
งานคัดพี่ดับงานคัดพี่
ดับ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 งาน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 มาดับงานมาดับงานมาสวย
งานคัดงานคัดพี่ดับงานคัดงานคัด งานคัด
เฮ้ยเฮียเอ้ยมันแหลกอ่ะโอ้ยเฮีย
คนคนแม่งยืนเยอะเพื่อนตอนนี้คนยืนเยอะเพื่อนจริงปะล่ะ
เห็นนะ ชิวเพื่อนเฮ้ยรอก่อนดิเดี๋ยวกูเปิดเองกูเล่นโหดนะเว้ยเฮียมึงให้
ไม่เป็น
มามามา
คนโหดเปิดดิ ปั๊บนี่ตายหนึ่ง
สวย
ตัวโคตรเหี้ยบอกให้ตัวโคตรเหี้ยจัดเลยตอนเนี้ยมาเลย
ปั๊บตายสอง
ครับสวย
อะไรพี่
ตัวโคตรเหี้ยจัดอ่ะดูดู
รีบกดเกิดก่อนเฮียรีบควักอาวุธ
เออ เออตัวเหี้ยจัด
ไหลเหี้ยสัตว์เหี้ยเหี้ยสัตว์เหี้ยเหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์
โหดว่ะเพื่อนแต่ไม่เท่าผมนะ
ชื่อว่าดับเอาดีเพื่อนมานะเรามานะเราเริ่มมานะอันนี้สกอร์ไหลนะเพื่อนกูบอกนะสกอร์ไหลนะ
ไอ้ร้านดิเพื่อนไอ้ร้านเพื่อนมาดิ
ดาดิดาเปิดดิเพื่อนดาเปิดดิเฮ้ยทำไร เหี้ย เฮ้ยกูตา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 ย damage กูตาย damage กูตาย damage กูตาย damage โอ้กูตายสวย สวยเจ๊สวยเพื่อน
หากกูนั้นตายกูอยากบอกว่าอะไรอยากมาที่ตัวเจอกูไม่ต้องพูดอธิบาย
ตาย
คนรอบข้างของกูตายเฮ้ยกูฟัง
ตาย
เฮ้ยไม่ตาย
เพลงอยู่พูดดังๆ
ตาย ตาย
โอ้ย สวย
สวยเพื่อนดาบเก่งจริงเพื่อนรอบเนี้ยแต่มึงตายก่อนคนแรกเลยนะ เฮ้ยมึงไอ้ดาวไม่ตายเหรอเฮ้ยมึงมีคนแรกไม่ตายเหรอเพื่อนเอาดิ เฮ้ย
โหดเกิน
อ๋อมึงกดเกิดมึงเกิดกดเกิดเร็วนิดหน่อยใกล้ๆเหี้ยกาก
ดูรีอยู่ เอ้า ดูได้ไง ปึ๊บปึ๊บดู
เปิดดิเปิดดิปึ๊บปึ๊บพ่อเปิดดิเฮ้ย เฮ้ยโดนโดนโดนแจ็ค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 
ดู
โดนเพจโดนเพจโดนเพจ
ดู
พี่ดับ
ดู อุ้ย
หนึ่งหนึ่ง
สวยโอ้โหโหดจัดโหดจัด ไอ้ดาวเขาบอกมึงเหมือนลงให้ครบสี่คนนะเพื่อน
ฮะ
เขาบอกว่ามึงเหมือนลงให้ครบสี่คนอะ
ใครบอก
มึงลองอ่านดิเพื่อน
กูเล่นโหดเพื่อน กูเอาจริง ปั๊บนี่
ตีดิ สวย
โดนบล็อกอีกแล้ว
กูหรือเปล่าวะ
โอ้ยโดนไม้โดนไม้บีบหัวไอ้เหี้ยหัวเบี้ยวเลยกู
รับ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  รับตีดิรับรับรับตีดิ
ปั๊บ ดู
ตีดิดาบ เฮ้ยทำไม
ดู
โอ้สวย
เฮ้ยพี่ดับไหวพี่ดับไหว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 
ยาวเลย
ปั๊บ
หวด หวด
ตีเลยตัวลำตีเลย
ปั๊บ
หวด
ตีเลย
เฮ้ยน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของเรา ทำไมกูเล่นไม่โหดอ่ะเพื่อนโอ้ห่วยมันฟอร์มอ่ะเพื่อน กูเล่นโหดอยู่นะเว้ยเฮียแต่มันลำอ่ะเพื่อนเนาะ ดูดูดูที่นี่ตาย
เจอมาเถอะ
ได้พี่
ปั๊บ ปั๊บ
ทำให้ ตีไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาย
อุ้ย
ตีไปตีไป
ไอ้เฮียทำไมกูโดนวะ
คนนำนะคนมานำนะ
เฮ้ยสวยไปขวา เฮ้ยใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอามาเล่นห้าคน
ทำไม ทำไมมีห้าคนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหลไม่มีห้าคนวะ
<laughs>
เฮียนี่ ยิงเล่นกากากอยู่ไอ้เฮียเลยเลยลุมกูอีกนะ ปั๊บ ดู ปั๊บ ปั๊บโดโด
พี่ดับตายหนึ่ง
โดนไม้ลุ่มนะ
ตายสอง
สวยพี่ดับ
ตายสามอุ้ยปุ๊บปุ๊บตายไปด
สว
เฮ้ย
ิ
ย
ไปเล่นไม้ไปเล่นไม้ไปเล่นไม้เธอไปเล่นไปเล่น
ไม้สอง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 ดิดับแทงเพื่อนดับแทงเพื่อน
ตายไปดิ
รอ รอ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 ให้ดาวเล่นก่อนรอเถอะ
พี่ดับไหวพี่ดับไหว
อุ้ยมันล้ำมันล้ำโคตรล้ำเลยโคตร
กูตบไปแล้ว
บะตึงกู บะบะเหี่ยมาละชื่อเหี่ยมา ชื่อเหี้ยมา 更是啥 หวยเฮียมันตายสี่ตัวแล้วไอ้เฮียมันมีห้าคนไอ้เฮียขี้โกง
ดาวเธอเตะศพ
อ๋อมันมีหัวโล้นสองคนนี่หว่า
มา
อ๋อไหวเพื่อนนี่ตายไป
ตายตัวเทส
ตายไปดิ
สวยพี่ดับเทสต่อ
โอ้ย
<laughs> ทำไมพี่ตายดีเลยจังวะพี่ดับ
เออ เล่นโปรไอ้เหี้ย
กูกูตายกูตาย damage กูตาย damage กูตาย damage ไอ้สัตว์
เทสไหว สวย สวย
เฮ้ยล้ำล้ำล้ำ
สวย
เฮ้ย
มันเท
เฮ้ย
โอ้ตัวอย่างล้ำอ่ะ
ป่วย
ไอ้ดาบดาบขอยืนนานได้เพื่อนดาบขอยืนนานได้เพื่อนดาบเพื่อน
ได้เพื่อนนะผมเอาจริงผมเอาจริงอ่ะไม่ไม่ปัดละอันนี้
กูเล่นไม่เป็นเพื่อน
เล่นดีๆอ่ะ เอาดีเพื่อน
เออ
อ่าผมเอาจริงผมเอาจริง โป๊ะ โป๊ะ
โอเค
โป๊ะ
เฮ้ยเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
นี่ดู โป๊ะดู
เฮ้ยดับเก็บสามเลย
เฮ้ยตัวเดียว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 
ไอ้ไอ้
โป๊ะ
ตัวเดียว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 
แจ็คมา
อุ้ยมันล้ำอ่ะ
เฮ้ย
ดูดูดาวดู
ไอ้เหี้ยนี่มันชอบล้ำ
step พี่กูดู step พี่กู
นี่ดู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 เตะพี่แจ็คดูเตะพี่แจ็คนี่
อ่ะ
นี่
ดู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 
นี่ดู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 อันนี้
นี่
ดู
คือเดี๋ยวกูพาไป
เดี๋ยว
เอ้ย
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยครับแล้วแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็หมุนตัวแล้วก็ปั๊มยานะครับอ่าโดนบูจังหวะนี้ยังไงไม่โดนละจังหวะนี้จิ้มไปหนึ่งทีวิ่งออก
เอ้ ย
อ่ะ
โคตรโง่
ไม่มีอะไรเพื่อนดาวไม่มีอะไรเพื่อนดาวไม่มีอะไร
ยังได้เป็นกูชนะแล้วเมื่อกี้
จริงอะ
จริงเพื่อนนายก็รู้ใช่ป่ะ
เก็บสามเลยเหรอวะดาเพื่อนเมื่อกี้
จริงเพื่อนดู
เอาเลิกจัดนะ
อุ้ย ปุ๊บ ปั๊บ
กูโดนอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อนแม่งเอาแต่กูอย่างเดียวเลยเพื่อนรับช่วยหน่อยดิเพื่อนขอร้องอะ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บดูตาย damage ตาย damage
รับสวยสวยเพื่อนสวย
ไปพวกเราเจ
ปั๊บ
เค สายโต
หนีไว้หนี
ชนะเพื่อนวิลร้อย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 
มีร้อยมีร้อย
วิลร้อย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 จบจบจบเราจบชนะไงตอนจบเรานะตอนจบเรานะ
ใช่มีร้อยมีร้อย
ไม่สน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 ตอนจบชนะไม่สน
ที่ผ่านมาเป็นไงไม่รู้แต่เราชนะสุดท้ายจบ
ไม่สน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 ตอนจบชนะไม่รู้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 